สำเร็จแล้วยินดีกับเธอด้วย คว้ารางวัลดาราหญิงบุคลิกภาพดีมหาชน คว้ามาได้สำเร็จรางวัลดาราหญิงบุคลิกภาพดีมหาชน เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวดาวร้ายแถวหน้าของเมืองไทยอย่างเป้ยปานวาด ถึงแม้ว่าเธอจะมีลูก2คนแล้ว แต่บอกเลยค่ะ ว่าความสวยความเป๊ะปัง ทั้งรูปร่างและหน้าตาไม่เคยลดน้อยลงเลย แถมฝีมือการแสดงยังคงที่มากๆอีกด้วยค่ะ โดยเราจะเห็นผลงานของเธอผ่านจอแก้ว และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้จาก Instagram ล่าสุดสาวเป้ยได้ประกาศข่าวดีผ่าน Instagram ได้รับรางวัลดาราหญิงบุคลิกภาพดีมหาชน จากงาน TV Pool Stars Party Retire and Reborn 2022 ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับแห่ยินดีจำนวนมาก เรียกได้ว่ารางวัลนี้เหมาะสมกับเธอจริงๆค่ะ